ตอนนี้เรากำลังชมหน้าผาโทจินโบกันนะครับผม ทางก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับผม น่าหวัดเสียวหล่นลงไปมาก อากาศก็ดีๆครับ ไม่หนาวเลย นะแดดอ่อนๆนะฮะ ไม่มีฝนนะครับ
ถ่ายรูปไหม
เราอยู่ที่หน้าผาโทจินโบกันนะครับผม จังหวัดฟุคุอินะครับผม วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2559 นะครับผม
พี่บุ๋มหันมา
เดินไปตรงนั้นนะแม่เดินไปตรงนั้นเลย
ลองดู
นี่มันแหลมพรหมเทพชัดเลยนะเนี่ย
บ้านเธอสวย นี่นี่นี่พี่บุ๋ม
อันนี้มันธรรมชาติแน่เหรอเนี่ย ดูมันเหมือนแบบ ไม่ใช่ธรรมชาตินะเนี่ย อ่ะเดินต่อไป ตรงริมคงสวยอ่ะ
ธรรมชาติป้าดูหิน
โอเค โอ้แล้วนู้นสวยแม่ ซ้ายมือเนี่ย ต้องหามุมถ่าย ครับผม โอ้ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับผม นี่จะเป็นทะเลน้ำลึกนะครับผม ทะเลน้ำลึกนะฮะ นี่เราอยู่ที่หน้าผาโทจินโบนะครับผม ภาพนี้น่าจะสวย เดี๋ยวแม่เดินดูดหมุนกล้องหน่อย หมุนกล้องนิดหมุนกล้องนิดนึง หน้าผาโทจินโบนะครับผม เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นมี2ที่เท่านั้นนะครับ ที่นี่กับที่ออสเตรเลียนะฮะ เดี๋ยวจะหมุนรอบไปสงสารแม่ ขอนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงดูด้านหลังด้านหลังนะครับ โอ้โห มันใหญ่โตจริงๆเลยให้ตายเถอะโรบิน ดูสิครับ สวยอะไรขนาดนี้ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ แวบ
ถ่ายภาพนิ่ง
เอาอย่างหนึ่งเสร็จละ
ต้องมุมนี้
โอเค เดี๋ยวขอเก็บมุมกว้างแป๊บหนึ่งสักครึ่งนาที แม่เล็งมุมไปก่อนเลย เสียงอะไรวะ ข้างล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวมาหนาตาพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็ใกล้เป็นมรดกโลกแล้วนะครับผมตอนนี้ เขาบอกปกติมันจะหนาวมากนะครับที่นี่ หนาวมากๆ แต่วันนี้ไม่หนาวเลยนะครับผม ร้อนครับร้อน มีช่างภาพมาด้วยนะครับผม ช่างภาพสวยนะครับผม